จะช่วยให้กลุ่มคนไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านหรือกลุ่มนักเรียนนะครับ ได้มีโอกาสเข้าใจประเทศเยอรมันให้มากขึ้นครับ
พื้นที่ให้กับคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสทำกิจกรรมได้หลากหลายมิติ
สำหรับน้องๆนะคะที่อาศัยอยู่ในยุโรปนะคะ ถ้าสนใจจะมาเป็นนักข่าวอาสาสมัครนะคะ ติดต่อมาทางเรานะ
ลดความเป็นไทยเพิ่มความเป็นคนค่ะ คนเท่ากันกับรัฐสวัสดิการนะคะ เรียนรู้เรื่องรัฐสวัสดิการกับทะเลและ The Forward ค่ะ
สำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วมีปัญหาในการปรับตัว ขอให้คิดถึงเราทะเลค่ะ
อาชีพคนไทยในต่างแดนไม่ได้มีอยู่แค่ในร้านอาหาร อาจารย์มหาวิทยาลัย หรือพนักงานในสถานทูต คนไทยเป็นได้มากกว่านั้นและหลากหลาย เป็นอะไรได้บ้างติดตามได้ที่นี่เร็วๆนี้ค่ะ
ร่วมกิจกรรมกับสมาคมทะเล เพื่อแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ และกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะของคนไทยด้วยกัน นะครับ